Organization Resilience นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นความสามารถขององค์กรนะครับที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าเรามองในธุรกิจของพวกเรานะครับไม่ได้เฉพาะในเมืองไทยแต่ทั่วโลก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ Digital Disruption เองมาจนถึงโควิดที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้นะครับ องค์กรที่สามารถที่จะ ผ่านนะครับการเปลี่ยนแปลงความความท้าทายเหล่านั้นได้นะครับคือองค์กรที่มี resilience ที่ดีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นจากหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือคนและวัฒนธรรมขององค์กรที่จะสร้างให้เกิด resilience ของ organization ได้ครับ การที่จะสร้าง resilience ในองค์กรนะครับผมคิดว่ามันเกิดขึ้นจากหลายๆส่วนแทบจะทุกส่วนในองค์กรนะครับไม่เฉพาะเพียงแค่ HR อย่างเดียว แต่แน่นอน HR เนี่ยก็เป็นหัวใจหลักนะครับในการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของ HR เองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยน วิธีการมองการบริหารบุคคล ตั้งแต่เรื่องของ performance management การเรื่องของการสร้าง talent การทำ post skills development ต่างๆนะครับเพื่อจะสร้างให้เกิด resilience ขึ้นมาได้ ในวันงาน Thailand HR Day สองพันยี่สิบ ในปีนี้นะครับผมจะขออนุญาตเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับเพื่อจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า จากมุมมองของเราเองนะครับใน Accenture เราทำอะไรบ้าง การที่เราทำกับลูกค้าใน corporate ต่างๆนะครับใน industry ต่างๆเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง อะไรที่ work อะไรที่ไม่ work lesson learn ทั้งหลายนะครับก็จะขออนุญาตนำมาเล่าให้ทุกๆท่านฟัง จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมในงาน Thailand HR Day สองพันยี่สิบ ในปีนี้นะครับวันที่ สองถึงสาม ธันวาคมนะครับในรูปแบบของ Hybrid Conference นะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับทุกๆท่านขอบคุณครับ